พวกเสื้อในเราก็ไม่สนใจฟองน้ำแล้วทีนี้เรามีนมเป็นของตัวเองค่ะ พชพรค่ะ ชื่อเล่นชื่อเกลค่ะ นี้มาตรวจหน้าอกค่ะ ครบรอบหนึ่งเดือนคุณหมอบอกว่าหน้าอกนิ่มค่ะ แล้วก็อยู่ในทรงที่ปกติสวย การแต่งตัวง่ายขึ้น แล้วก็พวกเสื้อในเราก็ไม่สนใจฟองน้ำแล้ว ทีนี้เรามีนมเป็นของตัวเองค่ะ สี่ร้อยซีซีของเมนเตอร์ค่ะ ตอนนี้แผลติดสนิทดีค่ะ ไม่เกิดการอักเสบอะไรเลยทำตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ แล้วก็อะไรที่ควรทำหรือไม่ควรทำอะไรที่ทานได้หรือไม่ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ หลังจากวันผ่านหนึ่งวันก็คือเดินได้เลยประมาณวันที่สามที่สี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนแบบเริ่มทำงานยกหยิบนิดๆหน่อยๆได้ พอเราทำหน้าอกเนี่ยเราจะเหมือนโดนรถสิบล้อทับ นี่คือส่วนตัวเราไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลยนะคะ จริงๆแล้วพอเราทำเนี่ยเราได้ได้รับการดูแลจากคุณหมอคุณพยาบาลอย่างใกล้ชิดตั้งแต่วันแรกเลย เพราะว่าเรานอนหนึ่งคืนด้วย มีความรู้สึกว่าปกติมาก เรายังเดินหรือว่าทำงานได้ปกติเลย ถ้าพูดถึงคุณหมอใจดีมาก แล้วก็แนะนำดีมากค่ะ พูดคุยเป็นกันเอง นี่พูดคุยจนวินาทีสุดท้ายขึ้นเขียงเลย ยังบอกคุณหมอเลยว่าขออกชิดๆคุณหมอพูดเลยว่าชิดแน่นอนค่ะ และผลออกมาก็คือชิดอย่างใจหวังจริงๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยไปเลยค่ะ ให้เต็มเกินเต็มไปเลยค่ะ รักมากชอบมากค่ะอกคู่นี้สำหรับคนที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังศึกษานะคะ แนะนำโรงพยาบาลเลอลักษณ์ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะมีทั้งหมอเฉพาะทาง มีวิสัญญีแพทย์ แล้วก็มีผู้ดูแลนะคะ เฉพาะทางด้านต่างๆ ที่ปลอดภัย แล้วก็มีการอยู่ใกล้คุณหมอมากที่สุดและที่นี่ตอบโจทย์ที่สุด หนึ่ง เป็นเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็สอง เป็นเพราะว่าคุณหมอค่ะ คุณหมอมีชื่อเสียงทางด้านนี้ เวลาเราบอกใครว่าเราทำโรงพยาบาลอะไร หรือว่าทำกับคุณหมอคนไหนเนี่ย ทุกคนจะบอก โอ้โห ทำที่นี่เลยเหรอ กับคุณหมอคนนี้เลยเหรอ ถึงว่าแผลแล้วก็ทรงนมคือสวยมาก สำหรับคนที่อยากมีหน้าอกสวยๆ ชิดเป็นธรรมชาตินะคะ แนะนำที่เลอลักษณ์ได้เลยค่ะ ไม่ต้องคิดมากเลยนะคะ ก่อนเข้ามาเราปรึกษาก่อนได้ค่ะ พูดคุย แล้วก็ลองดูก่อนว่าที่นี่โอเคกับเราไหม แต่พูดตรงนี้เลยว่าว่าที่นี่ดีมากค่ะ ใครอยากมีน้องนมนะคะ เชิญมาที่นี่เลยค่ะ สวยจบครบที่เลอลักษณ์ค่ะ